สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้เฮากลับมาบุกบ้านดารากันนะครับมื้อนี้เฮากำลังเฮ็ดหยังกันรอติดตามได้เลยนะครับ นี่แหละคนดังที่แท้จริง เมนูแรกสิเป็นหยังถ้าติดตามนะครับ เอาไก่มาเอามาให้หยังบ่รู้คือกัน โอ้โหแป๊บเดียวเสร็จแล้วโอ้โหโคตรเทพอะครับซอยซอยซอยมีดก็บ่เข้าบ่เข้ามีดบ้านดารานี่โอ้ย จะแม่นเฮ็ดยากให้ อะตำตำตำโยโยโยเฮเฮเอามาเอามาตะปะตะพือเอามาดิอึอึอึมาเฮเฮโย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 เฮ็ดแล้วตำเสร็จแล้วตำเสร็จแล้วเออตักออกมาพักไว้ตำหยังก็บ่รู้บ่บอกดอกข่อยก็บ่รู้คือกัน เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปลงหม้อกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเอาไก่ลงไปก่อน เอาไปไก่คุลุคุเลคุเลคุเลเฮาบ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับเฮาเฮ็ดไปจนกว่าไก่มันจะสุกนะครับผมเฮ็ดไปเรื่อยสุกไปสุกไปบ่ได้สุกเอาเกลือใส่หน่อยหนึงเพื่อความเข้มโอ้โห แซ่บบอกเลยพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาเอาเครื่องที่เฮาตำลงไปนะครับผมเอาคนไปโคเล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 เสร็จแล้วบัดนี้เฮากะทาให้ไก่มันสุกนะครับก็สิได้ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับผมเรียบร้อยโอ้โหนี่ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยผงชูรสเขาว่าเสร็จแล้วก็เทลงบึ้ม หนึ่งสองสามโอ้ย เฮียซ้ำบ่ได้แดกโอ้ยหามันนี่เลยบ่ได้กินซ้ำสงสัยปูเพิ่นอยากนี่หอมเอาไอ้ซิมให้ข่อยเบิ่งแหน่หอมแท้วะ เอาลองเบิ่งดู เอแค่เขียวโอ้ยปวดเขียวโอ้เขียวหักซะเนาะ เอ้ยหยาบหยาบแบบ เอาซิไม่ไอ้แน่ละซิไม่ไอ้แน่ เอ้ยบ่แม่นกินไก่ไปกินหยังพักเดี๋ยวนี้เฮ้ย ไอ้ โยนให้หมาข้างบ้านเลยเด้อพะนะพะนะโอ้โหเมนูที่สองนะครับเฮาก็สิไปซอยเนื้อเฮ็ดหยังกับบ่รู้คือกันอะซอยเออซอยไปซอยไปเออซอยไป AI บอกข่อยซะเนาะเห็นทั้งมีดเห็นทั้งเนื้อพะนะ ต่อไปเฮาก็เอาผัดพริกแกงพะนะเอาพริกแกงลงมาผัดนะครับผมผัดไปผัดมาผัดไปผัดมาบึ้มเสร็จแล้วโอ้โหโคตรเร็วอะครับสิบอกให้อ้าวผัดไปเสร็จแล้วเสร็จไปอ้าวซิมโอ้ไอ้ซิมให้แน่ แน่ใจนะ นี่เนื้อหรือยางรถเนี่ยทำไมมันหยาบเสียเหลือเกินโอ้โหปีนาเศร้าล่ำเด้อปีนาไปหารับจ้างตัดอ้อยพะนะอายว่าเอาไอคิวซิมึงดูเอ้ยบ่ได้กินซ้ำเฮีย <laughs> แซ่บบ่ เข้มแท้วะเอาบัดนี้คือมาลักเนื้อเฮาไปบัดนี้เอาไปหยังล่ะบัดนี้เอาไปตำพะนะ <laughs> แบบนี้ก็ได้ติโอ้โหปาดเสสารบ่มีหอดเฉียงบ้านดาราเพิ่นน่ะบีบใส่เอาตำเบิ่งดูสิแซ่บสมคำล่ำลือเพิ่นบ่เฮ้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 โยเยโยเยเยปือเอาเสร็จแล้วเอาเสร็จแล้วแท้เอาเทบึ้มลงดู รสชาติอร่อยหกสกปรก10 รุ่นนี้กินสามคำ สวดอภิธรรมสามคืน พะนะ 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 ผมขอลองซิมมันก่อนเด้อ ผมสิขี้แตกบ่ดีพะนะ เอา เทใส่ถาดบึ้ม เอาไปกินกันเลยครับพี่น้อง มาเด้อกินข้าว โอ้โห เป็นตาแซ่บตัวละเนาะ อร่อยให้หก สกปรก 10
ย้อยไก่สูตรเดท พาไปทั่วทีปทั่วแดน ตำบักหุ่งแต่ไม่มีบักหุ่ง ปิ้งปลาค่อ